สวัสดีค่ะ ช่อง nongluk borisut นะคะ วันนี้จะมาเสนอเมนูน้ำยาปลาดุกค่ะ ทำแจกในวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์นะคะ พอดีญาติพี่น้องกลับมาเที่ยวหาแม่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะ เริ่มต้นด้วยนะคะ เราก็ต้มข่าตะไคร้หอมกระเทียมใบมะกรูดนะคะ ต้มในน้ำปลาร้านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นกระชายแล้วก็ไปโขลกค่ะ เพื่อจะตำง่ายๆนะคะ พอเริ่มด้วยเราก็ล้างปลาดุกที่เราทำแล้วให้สะอาดนะ ใส่ไปต้มกับน้ำปลาร้าค่ะ ให้ปลาดุกสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาค่ะ ตักขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะนะคะ แกะเนื้อแล้วก็ไปโขลกค่ะ โขลกแล้วเราจะมาใส่ในน้ำยากันนะคะ นี่เบื้องหลังการทำน้ำยานะคะ มีญาติพี่น้องค่ะ ช่วยกันแกะเนื้อปลาดุกนะคะ แล้วก็จะมาโขลกนะคะ มีแม่ครัว แม่ครัวก็คือมีคุณแม่แช่มช้อยนะคะ ใส่เสื้อลายสีฟ้า แล้วก็มีน้องๆ แล้วก็มีพี่สาวโน่นเอี้ยมสีม่วงนะคะ คนนั้นก็เป็นคนคอยปรุงนะคะ แม่ก็อยู่เบื้องหลังนะคะ พอเราแกะเสร็จแล้วนะคะ กะทิเราก็คั้นแล้ว เราก็มาผัดเครื่องกันเลยค่ะ ผัดเครื่องแกงที่เราตำแล้วก็เราพักไว้นะคะ เรามาผัด ผัดกับหัวกะทิค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้มันหอมนะคะ ถ้าเราไม่ให้มันแห้ง เราก็เติมหัวกะทิ หลังจากที่เราผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมหัวกะทิที่เราคั้นไว้ลงไปเลยค่ะ เพื่อจะให้มันเดือดนะคะ เดือดเสร็จแล้วเราก็จะมาเติมเนื้อปลาเลยค่ะ พอเติมเนื้อปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็หมั่นคนค่ะ หมั่นคนเรื่อยๆ ไม่ให้มันติดกระทะนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นข้างล่างค่ะ ก้นกระทะนะคะ แล้วเราก็คนคนค่ะ คนค่อยๆคน ตอนนี้มันเยอะ <laughs> เต็มกระทะใบบัวค่ะ เราก็เลยหมั่นคนเรื่อยๆ ไม่ให้มันติดกระทะ เดี๋ยวนี้เราก็ได้ที่แล้วค่ะ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ จะแจกเขาแล้วนะคะ นี่พาไปดูด้านหน้าบ้านเลยค่ะ น้องกำลังเตรียมอยู่นะคะ เนี่ยเราแจกฟรีค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาเราเรียกหมดทุกคนค่ะ เรามีขนมด้วยนะคะ ของหวานก็มีลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ แล้วก็มีชามะนาวค่ะ แต่เราไม่ได้มาทำวิธีทำให้ดูนะคะ ตรงนี้ พอดีวันนี้เราเน้นน้ำยาค่ะ แล้วก็มีขนมจีนทั้งหมด 25 กิโลหรือ 30 นี่แหละค่ะ ที่แจกแล้วแต่นะคะ คนผ่านไปผ่านมาเราก็เรียก ใครไม่ได้นั่งกินที่นี่เราก็ห่อกลับบ้าน ห่อใส่ถุงให้เขานะคะ ถ้าใครสะดวกกินที่นี่เราก็จัดให้นะคะ พอดีมีหลวงตาผ่านมาค่ะ เราก็เลยนิมนต์ฉันเพลไปเลยค่ะ วันนี้ก็โชคดีค่ะ ได้บุญกันทั่วหน้านะคะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ